สวัสดีค่ะ ดูคลิปเยี่ยมชมโครงการก่อนที่จะไปดูบ้านและก็คอนโดนะคะ วันนี้จะพาคุณมาดูบ้านบนทำเลเชียงใหม่ดอยสะเก็ดกับโครงการบ้านอนันต์สิริ โครงการที่เป็นผลงานของคนเชียงใหม่เรานี่เองนะคะ และโครงการนี้ค่ะตั้งอยู่บนทำเลที่มีการพัฒนาทางด้านอสังหาริมทรัพย์อย่างต่อเนื่องเช่นกัน จากสี่แยกศาลเด็กค่ะ มุ่งตรงมาตามถนนเชียงใหม่ดอยสะเก็ดประมาณ เจ็ด กิโลเมตรนะคะ ผ่านหมู่บ้านคุรุสภา ให้สังเกตทางซ้ายมือค่ะ จะมีกลุ่มของอาคารพาณิชย์เรียงรายกันอยู่หน้าโครงการนะคะ และจุดตรงที่กุ้งยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นทางเข้าของบ้านอนันต์สิรินั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในโครงการกันดีกว่าค่ะ โครงการบ้านอนันต์สิริตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า สิบเอ็ด ไร่ ด้านหน้ามีอาคารพาณิชย์ สามสิบ ยูนิต ส่วนภายในโครงการมีบ้านเดี่ยวอีก สี่สิบเอ็ด ยูนิต เป็นบ้านสร้างเสร็จพร้อมขาย ขณะนี้ดำเนินการก่อสร้างไปแล้วกว่าร้อยละห้าสิบ นอกจากนี้ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการ ทั้งคลับเฮ้าส์ ฟิตเนส และสนามเด็กเล่น พร้อมระบบรักษาความปลอดภัย ทั้งกล้อง CCTV และเจ้าหน้าที่รปภ.ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่างที่ได้บอกไปเมื่อตอนต้นนะคะว่าภายในโครงการเนี่ยมีบ้านทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ยูนิต ถือได้ว่าเป็นโครงการที่มีขนาดกำลังดีค่ะ ดูแลง่ายแล้วก็ทั่วถึง ทุกยูนิตเป็นบ้าน สอง ชั้น สไตล์โมเดิร์น ที่ดินตั้งแต่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงสองร้อยสิบ ตารางเมตร ขนาด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านตัวอย่างหลังนี้กันดีกว่าค่ะ บ้านสุขอนันต์ บ้านตัวอย่างที่เป็นไทยที่ใหญ่ที่สุดของโครงการ ที่ดินขนาด เก้าสิบเอ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสิบ ตารางเมตร มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ที่จอดรถสำหรับ สอง คัน ภายนอกอาคารเน้นโทนสีขาวเทา ตัดด้วยระแนงไม้ดูมีสีสันและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ภายในบ้านตัวอย่างหลังนี้นะคะ ถูกออกแบบแล้วก็ตกแต่งไว้สำหรับเป็นไอเดียให้กับลูกค้าที่มาเยี่ยมชมเท่านั้นค่ะเมื่อเดินมาจากทางประตูใหญ่ก็จะพบในส่วนของห้องรับแขกค่ะ ที่เชื่อมไปยังส่วนรับประทานอาหาร หากต้องการความเป็นส่วนตัวก็สามารถ built-in ชั้นวางของเหมือนกับบ้านตัวอย่างหลังนี้ได้ค่ะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นในส่วนเตรียมอาหารนะคะ ที่มีการเตรียมพื้นที่ของเคาน์เตอร์บาร์แล้วก็ pantry สำหรับทำอาหารแบบง่ายๆไว้ค่ะ เมื่อเปิดประตูออกไปนะคะ ก็จะเป็นครัวไทยค่ะ ที่เชื่อมไปยังส่วนซักล้างที่อยู่ทางด้านหลังสำหรับพื้นที่ชั้นล่างนะคะ ก็จะมีห้องน้ำอยู่หนึ่งห้อง ส่วนห้องใต้บันไดเนี่ยทำเป็นพื้นที่เก็บของได้อีกด้วยค่ะ บนชั้นสองมีการออกแบบฟังก์ชันของพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างดีนะคะ นอกจากมี สาม ห้องนอนแล้ว ยังกั้นพื้นที่โซนหน้าบ้านให้เป็นห้อง Family Room อีกด้วย หรือใครที่อยากจะดัดแปลงให้เป็นห้องพระ ห้องทำงาน หรือว่าห้องนอนเล็กๆอีกสักห้องก็ได้ตามที่ต้องการค่ะ ห้องนอนใหญ่นะคะ มีพื้นที่ระเบียงที่สามารถมองเห็นวิวหน้าบ้านและก็ข้างบ้านได้อย่างชัดเจนค่ะ มีห้องน้ำในตัวที่แยกส่วนเปียกแห้ง เฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ภายในห้องนะคะ เป็นแบบ built-in เพื่อประหยัดพื้นที่ค่ะ ห้องนอนเล็กอีกสองห้อง ใช้ห้องน้ำร่วมกัน เฟอร์นิเจอร์เป็นแบบ built-in มีหน้าต่างทรงสูงทำให้ห้องเล็กดูโปร่งสบายขึ้นค่ะ สำหรับจุดเด่นของโครงการบ้านอนันต์สิริก็คือการมีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่า อยู่ติดถนนใหญ่และก็ไม่ไกลจากตัวเมือง สงบและก็เป็นส่วนตัวค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาโครงการที่อยู่บนทำเลแห่งนี้นะคะ สามารถที่จะแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมบ้านตัวอย่างกันได้ค่ะ สำหรับช่วงเวลาของคลิปเยี่ยมชมโครงการต้องหมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ